สวัสดีครับผมชื่อมนตรีศรีสำราญนะครับใครๆก็เรียกผมว่าจารย์นะครับย่อมาจากอาจารย์ต้นครับอาชีพหลักของผมก็คือเป็นครูสอนพิเศษนะครับผมสอนหลักๆก็เลยก็คือวิชาฟิสิกส์แล้วก็คณิตด้วยนะครับปกติครับผมเป็นคนชอบออกกำลังกายแล้วก็กีฬาที่ผมเล่นเยอะสุดก็คือกีฬาบาสเกตบอลนะครับ3 ปีก่อนครับผมได้ไปตรวจพบนะครับว่าผมเป็นมะเร็งครับหลังโพรงจมูกนะครับก็ได้รับทำการรักษานะครับตั้งแต่คีโมครับต้องไปนอนโรงพยาบาลทั้งหมด6 วัน 5 คืนนะครับทั้งหมด3 รอบแล้วก็ตามด้วยมีการฉายแสงต่อนะครับทั้งหมด33 ครั้งทีเดียวนะครับพร้อมกับคีโมเล็กควบคู่ไปด้วยประมาณ7 ครั้งนะครับหลังจากจบการรักษานะครับแน่นอนร่างกายก็ทรุดพอควรนะครับที่สำคัญก็คือหลังจากนั้นอีกประมาณปีนึงเนี่ยครับไปตรวจเจอก็คือมีการกลับมานิดหน่อยนะครับคุณหมอก็ให้ฉายแสงเพิ่มอีกประมาณ5 ครั้งนะครับครั้งละ1 ชั่วโมงทีเดียวสำหรับผมเนี่ยคุณหมอก็บอกว่าโชคดีที่ผมมีต้นทุนดีเป็นคนชอบออกกำลังกายร่างกายก็เลยแข็งแรงแล้วก็สามารถรับการรักษาได้ค่อนข้างเยอะเกือบเต็ม steam ทีเดียวนะครับคุณหมอเล่าให้ฟังว่าถือว่าเป็นผู้ป่วยเกรด AA บวกเลยนะครับก็คือระหว่างที่ผมรักษากับหลังรักษาเนี่ยเราก็เรียนมากันอยู่นะว่าโปรตีนนะครับมันเป็นสิ่งสำคัญนะครับนอกจากเสริมสร้างกล้ามเนื้อแล้วก็ซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอของร่างกายนะครับระหว่างที่ผมรักษาและหลังรักษาผมก็ได้ทานโปรตีนมาเรื่อยๆเป็นประจำเลยนะครับ